สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
อืมกินข้าวแรงอยู่เที่ยงหน้าพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง บ่เห็น
อืมทางหลัง
นะ
เนี่ยข้าวห้ามเวียกินข้าวลูกอืม
อ่ะถ้าสิมันมัน
มึงกินอยู่บ่สมดิบฮะบ่เวีย
ดูพี่
ขยะก็ลงไปปิ้งฮะลูกอันหนึ่งห่อหนึ่งก็ให้อัน
โอ้ยกินดิบเหรอสด
ไอแซมกินจะอยากจังลงไปปิ้งที่ลูกห่อหนึ่งในทงนะเวียไปจีจะไพ่หลุดไหวถิ่มจะข้าวเดียวมันก็อกอกกระชุกกันแล้ว
อาจารย์เรากินบ่วะ
หืมมากินดอกอาจารย์จะมากินอยู่บ้าน เป็นยัง <laughs> คือหัวควันกันฮะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะ
อ่ะลูกอ่ะโอ้อ่ะสิสิ
ไม่ยัง
เอ้มันหอนมันเอามันมุนมัดมันเด่นสิใช่ฝากกินฝากไปเอาเครื่องเออลูกกูกินข้าวโอ้ใช่นี่เด้
มันได้ไหมฮามอย่าเอาสมลงไปปิ้งห่อหนึ่งนะลูก มันมีสองห่อนะไว้
กินดิบก่อนนะ
ต้องมึง
เออ กินเลิศฉันอยากดิก็กินดิบเลิศ
แซ่บเนาะ
ฝากนี่
อียังครบลูกนะมันมีอีกเบิ่งแน่
แสบก็กินกับข้าวเอาไว้คนละต้นนึงหากว่าเบิดแต่บ่
รามอนเชียงในลูกไป
ไม่ได้ยินบอกม่อนเสียง
เออ
คือรถเสียงหวยเสียงให้เจ้าหวยเข้าใจบอก
มันประจักมอนบ่
บังห้างโยงบังห้างโยง
หมากพาง
บักผางผางแต่ละตาสิแค่ว่าบักผางแค่ว่าบักผางเด้อ
ไม่เอาเสียง
กินข้าวแรงพี่น้อง
อืมมันสิกินสมค่ะค่ะ
มุมในเลยปะตันในอาบน้ำมุมในยังน้อยวะ
กินข้าวแรงอยู่เที่ยงหน้าพี่น้อง
หลายดอกประตูตีหัวเลยเอากันแดกไปจับไว้ให้มันทันแบบต่ำอ่ะ
เอาลูกอ่ะเอ้ยเอ้ย
แซ่บมั้ง
กินอันกินข้าวอยู่เที่ยงหน้า แต่ว่าของกินน่ะสำอยวนเนี่ยก็ อยู่อยู่ปัตตาคารใช่ปะมีปลาหมึกมีปลากระเบนพี่น้อง
เอาข้องข่อย บ่ทันได้กินพอตก
อืมแกกินแล้วฮะเฮ้ยจ้าหนูมากินอยู่เฮือนเลย
เดี๋ยวก็กินสมมาเลยติ
ถ้าปักมาได้
มาดิ
มากินอยู่เฮือนเฮ้ยข่อยเอามาพอดีชุบเบิ่นกิน
ดีเขาจ้ะเบิ่งในเบิ่งหันเฮ็ดเฮียเฮ็ดหวยบ่ล่ะจับใส่คำเขา
นี่เจ๊เจ๊
เอาลูกอ่ะ
พอดีคักนะมันปูอันนี้ของเฮาตอนนี้มื้อนั้นจะเอามานอนพอดีแล้วมื้อนี้ให้ไอ
โอ้ยอีกสิมาโอ้ยกินกิน
เออตัวนี้คือเห็ดเป็นผักนะนี่
เบียนอนนำ มันบ่ลงให้กระสร้างมันแหละ
เป็นแป้นะ
แป้นบ่เปลี่ยนใหม่แผ่นใหม่
สร้างมันผักสำนี้บ่เป็นหยังดอก
อืม
สิให้มัน
กินหนึ่งกิน
เพียงเสียบมันก็บ่อยากเพียงเลยจำนี้ก็เอาเลยเนาะได้ละ
ได้แล้วนะ
มันก็
ใครสิมาคิดว่าสิเฮ็ดเที่ยงอลังการงานสร้างปานคิดใจคิดใส่คิดใส่แต่เที่ยงหน้าอันอยู่ให้หน้าพุ่นนะ
อืมนะอืม
จำเพื่อนนะ
อืม
ที่นะที่
เออมื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นก็แล้ว
อืมอืมแม่ปวดโอ้เอากันนี่บ่ดุโอ้โอ้
มันหลาย
มื้ออื่นกัน
มันหวาน อะ
ครับ
อันต้นมึกมุนบดน่ะ กินดิบได้แล้วมันสุกแล้วน่ะตัวมันเป็นบดน่ะมุน
อืม
เออ
ปีกต่ออีก
ป้าละว่าโอ้ยอีตาหนาวมึงเอ้ยป้าละว่ากินดิบได้ป้านางเราบอกว่ากินดิบได้นะมันสุกแล้ว
ลอยกระดานไพ่กับปอด
นี่เด้นี่
ใช้ไผ่กอง
เป่าด้วยฮะ
อืมอืม
อันนี้เราต่อต่อเอา
เธอเนี่ยเบิ่งหน้า
อ่ะใช่
บ้านหาสินอนจกบ้านนะคะ
เขาจะเอิ้นอีหยังก็ไอ้แล้วสามพันนะขามือเขาจะเอาลงมาเอาเขาจะเอาหาร้อยขานี่นะพันหาสองพันหาเวลามันสดแล้วมันตัดฮะนี่ใส่ไว้เนาะแต่ว่ามีผู้ไปโจกไปหยังมันก็ตัด
เอาสินอนอมบ่
พอแล้วก็ปล่อยเขาตั้งมาเลย
ตั้งยัง
ตั้งไว้แต่เรื่องข้างในเนี่ยข้างหน้า
เอาไว้แล้ว
งานดิ
บ่แอมสบาย
มันหยัง
มา
แอมกันนี่แหละ
มี มีแต่อันนะฮะแหละมีแล้วมีแต่แบบนี้แล้วนี่เว้ย
แม่บ่
มีแต่แบบนี้แล้วนี่
เออ
เออมียังแหละ
จำมึงกี่ห้องบาน
หงายไป
มึงกี่ห้องโลดครับเบิดป่ากับบ่มีเป็นหยังบาน
แหกปากกูนะ
เอาข่าวอีกมั้ง
เวลาเรือบ่เนี่ย
หึ
เอาข่าวอีกมั้ง
ตัวมันเลือกเอามาส่งหากบ่เลือดอกขนาดยังขางช่องขางบ่ทันตีนะ
อืมโอ้เก่งลูกค่ะจะดิบบ่ได้บ่ลูก
แก่จังเลย
สูงขึ้นให้ก็เอาว่ะ
เอา
มาตั้งห้าว
มันเลือมันมันคันเฮาบ่ทันแก้ตามของเขาเจ้านะไปส่งคืนก็จะเอาได้
มามาให้มาให้กันเรื่อยเรื่อยๆอะ
บ่บ่เอาคืนอีก
นอนเด้ออย่าลืมแล้วเตาเนอะเอาเขาเด้อให้คนห้าม
เตายังเตาดังนะ
อืม
เอาเขาดังอยู่ตารางพี่ก็ได้เฮ้ยบัดนี้
มั่ว
เขาหนึ่งเขาหนึ่งหน้าอยู่ตารางพี่ก็ได้
รับจีนะ
ไข่มันอะไร
อืม
ที่ตาราง มีตารางก็จะได้เคาะออกไปเลยค่ะ
ยังไม่เห็นตอดอีสิ <laughs> เก้าอีกแน่
ตกได้ตกได้
คนที่ว่า
โอ้ยนอนใช้มือแรงเนี่ย
คนที่ว่าขี้อีใจ
ง่ายก็
นอนนอกเลยบ่
มันฟังคน
เดี๋ยวมันพักพอจักหน่อยอย่างจะให้มันกินหน่อยหนึ่งเลย
อืมอืม
ส่วนผู้สี่เหลี่ยมไหมเลย
ครับมันหมอนั่นอย่าให้มันกินหลายเด้อมันอย่าไปชมเออ
งอแดงเนาะ
มันมาในกินเนอะ
บอลจุ่มอันดมนะ
มันเฮียนทำ
ตู่ก็มีหาผ่อมมาเอ้ยหา
มันต้องเฮียนทำ
โอ้ย
หมูกระทะมากินว่าตัวนอนนอนแผลกันเลย
เอออยากหมูกระทะบ่เอออยากหมูกระทะก็สิพาไปกินอยู่กูไปปล่อยมึงอยู่ร้านบุฟเฟ่ต์เด้อ
มึงกินเนี่ยมันคุ้มไหน
โอ้ยมาอิ่มบ่พอนะ
อ้าวใช้ไฟมาใช้นี่
สายไฟเอ้าสายไฟสุดต่อห้องหมูหาสายไฟจะซื้อมาหัน
ใช้ไฟเออ อืมไปต่อไปของน้ำ
เมื่อไหร่บ่หรอก
ตำป่นคือสิแซ่บปลากระเบนน่ะเนาะ
กระเบนมานี่
เออ
กูบ่ใจบ่ไปหยัง
ปลากระเบนน่ะค่ะ
บ่
ตำป่นคือสิแซ่บแบบว่าตำอันนั้นเคยใส่แบบมึงตำปลากระเต่าน่ะมนกูว่าคือสินัวไว้ว่าบ่ายเขาคือสิคักกว่า
นี่มันนี่มันสั่นให้
ก็คือว่าป้าอะ
อย่างมันแอ่มันมันโอเค
สวยก็ยังบ่เขาแลรีบกันบ่
มีพ้นโมพาไอ้สามงาน
อ่าปลากระเบน
แอบมีเปิดประตูสองขาง
นี่ก็เสียมแต่ว่า
อืมบ่ได้แอม
เนี่ยมีคนฟ้าเปลี่ยนแล้วจงใบตัวนี้นะ
ไว้ตรงกลาง
มัน มันสิเสียทรงมันเลย
โอเค
เอาแอมมันก็ต้องใช้ไม้สละแม่นติใจ
อืมฉลาดนะมันมีเส้นของมันนะ
ผ่านเนาะ
เนาะ
แซ่บบ่กินข้าวอยู่เถียงนา
แต่
แซ่บคือตัวนี้
ปลาหมึกเพราะว่า
เดี๋ยวมีแกนเที่ยง
มันมีไข่นะเว้ย
จะมีพระอนุชาเขาอยู่
ตัวมันบ้านนั่นแต่
ตัวเป็นพลอยๆน่ะ
อืม
นี่เด้
อืม มันสุกก็ได้หากิโลนะอันเดียวนะ
ไอ้เหรอ
เบิดเอา
เอาไม่ต้องอายเปล่าต้องไปยิ้มเขายิ้มหนามา
<laughs>
ยำว่าคืนนี่แพ้
มีแต่เขามีแต่เขาเบิดบ่
อืม อืมนี่เขางัดใส่งัดใส่
เขียวอย่างแล้ววะ
อืม
อื่นเขาหลุดลงผันยังข้างอยู่บ่
อืมอืมนำอีกเขาได้เลยอืมเนี่ยผู้หมักผู้หมัก
ปฏิปิ่นก็ขาไข่ออกมาแรงก็ปิดอยู่
เรื่องอะไรเบิร์ดอีกอ่ะเครื่องกันอืมของแสบ
อยากกัน
อืม
โอ้ยมีหมู
ขี้หมูเริ่มถุยมาแล้วเด้อ
โมแมนมันเป็นมันเปลี่ยนเปลี่ยน
ใช่ใช่อันนั้นน่ะบ่ อันตัวนั้นคือเป็นเปลี่ยนใช่จะทำเบียร์คือเปลี่ยนใช่แต่อันเดียวลูก
อืม
ไอ้ใจเปลี่ยนไอ้แหลมากประกอบบ่เป็น
เอาเอา
มันต้องมันต้องได้ตัด มันสั่งมาบ่แมนคนละอันกัน
เพราะแบบ
คนละแบบบ่
อืม
เอา
มันต้อง
ตัวว่างแขตัวว่างอัน
ดู
ทำหมักหมักๆ ทำหมัก
อันนั้นก็ยังต้นพอแห้งนะเพิ่นคือเพิ่นมาก็มาประกอบกับเพิ่นได้
มันหมักจังได้ทำอิฐเลยครับ
ตรงนั้น
อืม
มันต้องไปตัดอีก
มื้ออื่นแล้วกูสิแบกข้าวสารออกมาให้มึงได้นี่ใส่รถออกมาเลยก็ได้มื้อแลง
นี่มาไหวใช่บองโกโก้เอามากับบ่ไหว
แล้วลงอะ
ผัดคือบ่เอาเมียนซะนะ
ลงเดี๋ยวปะไปไปไปกับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะคุณยังหมอหันนะเออเนี่ยมันไม่ใช่ว่ากูบอกเขาไว้เอ้าบอกลง
ไอ้บ่เขา พ่อบ่อิ่มบ่
เจ้าก็เจ้าก็แอบแต่เฉพาะทั้งนี้รอบๆไว้ก่อนเนาะทั้งเทิงเจ้าไว้ทีหลังเนาะ
อืม
ยาวไหนสองมือเลย มากระเบน
เดี๋ยวไปใช้
เอาสองก่อน
มันก็เป็นตาอยู่ตานอน
เอาไว้เนื้อแกนนะ
ใช้ได้ยืมเลยแล้วกับพักกันได
คันใดนี่ ได้จากยืมกูก็ใช้ชู้ซื้อแล้วก็จะว่าละเออนะมันเขามันเขาถ่าเขาที่แล้วยืมแล้วเลยซะคันใดนี่มันจะบ่ได้เหตุ
อืมเขาท่าแน่ขนาด
เนาะ
อืม
เด็กน้อยขึ้นก็บ่เป็นตาตกนะแบบนี้
อืม
มันไต่ขึ้นไปเลยใครกว่าบันไดอันหัวโหลนให้ดอก
เหนื่อยปะ
อืมไปะ
นี่คือได้เฮ็ดกระเทอะออกมา
โคโฮมเฮาก็เด้
ทำคันใดหมองคันใด
เรื่องเรื่องแต่เมื่อ
ไป
ไปเด้บ่เสี่ยวก็ขี่รถคันนั่นน่ะ
อืมอืมอืม
ขี่เขามาน้ำลังบ่แล้ว
ล้างขันบ่
เออบ่แล้วแล้วก็ขี่ออกมา เจ้าก็เลยก็หายใจอัน แก่เครื่องออกมาหรือสิอัน
เรื่องนี้
หรือสิเอาอันเอา
เอารถไถอันนี้ของมึง
เอาแต่พ่อหนุ่งไปยังมืออื่นเช้าจังแก่เข้ามาพอดีเขาแล้วมืออื่นจะค้นออกมา เอาออกมาก็ยังมีบ่อนเมียน
เอากระสะขวดออกมา
เออให้ให้ให้พ่อเสี่ยวโจมให้พ่อเสี่ยวโจกเอาแต่เครื่องแบบสิมาพ่อหนุ่งหั้นนะมุน
อืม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 
แล้วมื้ออื่นแล้วกูจังสิค้นออกมาพอดีก็เจ้าเฮ็ดแล้ว ปัดแปลนก็สะอาดแล้วก็จะมีบ่อนตั้งหลายบ่อน
เดี๋ยวนอนทงนอนค่ะ
อืม
เดี๋ยวนอนทงนอนค่ะแล้วก็ต้องเพิ่ม
เออให้อันพ่อเสี่ยวเขาไปจกเอาซัพพอร์ตแต่พ่อใส่นั่น
นี่อันนี้พัดลมกับปลั๊กไฟบ่ได้บ่ตัวนี้
มันน้อยบ่
มันบ่พัดดอกบักนี่มันรับบ่ฮู้เมื่อดอก
เวียเจ้าสินอนอยู่นี่บนละวะลูก
ตกลงมึงจะไปนอนไสโอ้ยอะมึงจะไปนอนไส
เออมันสิมานอนเฮือน
มึงมานอนเฮือนแหละ
โอ้ย มันสิเป็นหยังเด้มุนเอ้ย
ย่านยังบ่สินอนได้บ่บาด
มื้อตอนแรกมื้ออื่นก็ออกมานอนนำเออ พอดีมันแล้วเบิดเครื่องก็เต็มในห้องนอนตอนนั้นโถบ่จักลูกจักเต้ากูอีกนะไข่อีกบ่จักเอาพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อน